ค่ะ เดี๋ยวสินอน สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน โอ้ย ลูกข่อยที่ <laughs> เพิ่นจะโดดขึ้นนี่ ไม่เอา ไม่เอา อย่ากวนน้อง อย่ากวนน้องฮาชิน่ะ ปล่อยให้น้องเล่นสบาย มาแล้ว มาหวัดดีครับก่อน มาหวัดดีครับก่อน นั่นน่ะ ฮาชิน่ะ ถอยออกไป โตแล้วน่ะ อย่ากวน ทีเอ้ย ทีไม่ต้องยุ่ง ไม่ต้องยุ่ง ยุ่งแล้วยายตีแน่เลย เนี่ย มีน้องใหม่แล้วนะคะ ครับ ผมชื่อน้ำตาลนะครับ อันนะ ดู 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 ดูน้ำตาลน้อย ดูสิ มีเพื่อนเลย เออ โดดเด้งๆ เล่นเลย เพนนี่นะ ไม่ต้องยุ่งน้องนะ อ่ะ เล่นด้วยกันด้วย ดูแลน้อง อ่ะ ดูแลน้องหน่อย เนี่ย ครับ เห็นไหมลูก เห็นไหม ไหม ลงมา อ๋อ อ๋อ โน่น เออ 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 พวกดู ดูสิ พวกจะทำยังไง อันนี้มาเจอกันใหม่ๆ มาเจอกันใหม่ๆ แล้วดู ดู ดู พฤติกรรมเพิ่นจะทำยังไง นะ มานี่ลูก มานี่ มาทางนี้ มาหายายแล้ว ตาลเอ้ย ตาล ตาลเอ้ย มาลูกมา เร็ว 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 มาเร็ว มาเร็ว อ่ะ เร็วๆ มารายงานตัวก่อน ตาลน่ะ มารายงานตัวก่อน อ่ะ หนูเป็นเด็กอยู่นะ หนูชื่อน้ำตาลนะคะผม ชื่อน้ำตาลนะคะผม เนี่ย มาอยู่กับพี่ๆ เนี่ย อยู่กับฮาชิ โอ้โห มีเพื่อนเยอะแยะเลย มีพี่ๆ อันนี้ก็เพนนี่ เนี่ย ก็เพนนี่ มา มาลูกมา มาทางนี้ลูก มาทางนี้ มาทางนี้เร็วเร็วเร็ว มาเร็ว ตาลเอ้ย ตาล ตาล ดู ดู <laughs> เพิ่งจะเอามาถึง กำลังแปลกที่อยู่ เดี๋ยวจะเลี้ยงให้เชื่องให้ดู น้ำตาลมันก็เบงหลังยาย เป็นเด็กดี น้ำตาลเกิดได้ 10 ถึง 7 วันหรือยังเนาะ อุ๊ย มันรกลูก อันนี้นะ มีแต่หญ้าเลย มาเร็ว มาทางนี้ ดูพี่ๆ ก็แห่ดู ตรงนี้มันรกหน่อย โห ชิฉี่อีกละ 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 หนูมารายงานตัวค่ะ หนูมารายงานตัวค่ะ หนูชื่อน้ำตาลค่ะ หนูจะมาอยู่กับยายนะคะ อยู่กับพี่ๆ อยู่กับกัปตากัปตัน อยู่กับเพนนี เนี่ย อยู่กับฮาชิ มีเพื่อนเยอะแยะเลย เพื่อนก็คงจะแข็งแรงได้ออกกำลังกาย สะดือยังไม่หลุดเลย น้ำตาลน่ะมันก็รู้จักความแล้ว ใช่ไหมลูก ตาลจ๋า ตาลครับ โอ้ย มันได้ยินเสียง อย่า อย่า อย่าไปกวนไก่เด้อ อะไร แม่นหยังมันนอนอยู่ไก่ตัวนั้นน่ะ อ่ะ หิมะมา ปะ ปะ ลูกไป หิมะทางนี้ มานี่ มานี่ มาเด้อ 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 มาเร็ว มาเร็ว เฮ้อ ไผฮ้อง มาเร็ว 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 มาลูก มา มา มาเอาเนี่ย มาเอาเนี่ย เออ เออ มา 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 ค่ะ